สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องที่เคารพรักทุกท่าน ท่านว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเรารู้สึกท้อ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดังใจ The Matter of Success มีอยู่อย่างเดียวครับก็คือคำถามที่ท่านถามกับตัวเอง The question that you ask yourself คำถามที่ท่านตั้งให้กับตนเอง กับคำตอบที่ท่านคุยกับตัวเองนั่นแหละครับสำคัญที่สุดนี่คือทักษะที่คนสำเร็จทุกคนมีเพราะฉะนั้นวันนี้ครับในช่วงของผมในช่วงสุดท้าย ผมมี10คำถาม ที่จะนำทางท่านไปสู่ความสำเร็จผมมี10คำถามที่มหาวิทยาลัยไม่มีคำตอบแต่ท่านต้องให้ชีวิตเป็นคนสอน คำถามแรกครับ หากวันนี้ไม่มีคนตัดสินท่านเลย ท่านจะทำอะไรที่แตกต่างไป ท่านจะทำอะไร ที่แตกต่างไปหากวันนี้ ไม่มีคนตัดสินท่านเลย ถ้าเป็นผมนะครับผมจะทำทุกอย่างที่ผมอยากทำผมจะทำไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าผมทำไม่ได้ผมจะทำเรื่องยากทั้งหมดที่มีคนบอกว่ายากผมจะทำเรื่องทั้งหมดที่มีคนบอกว่าสำเร็จน้อย ผมถามท่านอีกทีนะฮะ ท่านจะทำอะไรที่แตกต่างไป ถ้าไม่มีคนตัดสินท่าน ไม่มีใครมาบอกว่าท่านทำอะไรได้หรือไม่ได้ ผมเชื่อว่าคำตอบของท่านก็คือท่านก็จะทำทุกอย่าง ที่ท่านอยากจะทำถูกต้องครับ ให้ผมพูดอีกทีนะฮะท่านก็จะตอบกับตัวเองว่าท่านก็จะทำทุกอย่าง ที่ท่านอยากจะทำนั่นหมายความว่าอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านสามารถทำได้ทุกอย่างครับแต่ท่านบางครั้งปล่อยให้คนที่เขาตัดสินตัวเองว่าเขาทำไม่ได้มาตัดสินท่าน ซึ่งผมว่ามันไม่แฟร์แล้วมันก็ไม่ make sense เลย เรื่องบางเรื่องที่เขาบอกว่ายากอันนั้นก็เพราะว่าเขาชอบเรื่องง่าย เขาบอกว่าท่านทำไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อความสามารถของตัวเขาเอง แล้วก็ข้ออ้างทั้งหลายทั้งแหล่ไม่มีเวลาบ้างของแพงคนทำเยอะแล้วไม่ชอบคุยกับคน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่เคยสั่งสมนิสัยคนสำเร็จไม่เคยพัฒนาตัวเองจนมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่ว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดผู้คนได้และเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ ชีวิตนี้ผมไม่เคยพูดเลยนะครับว่าใครทำอะไรไม่ได้ผมพูดอยู่แค่2คำคือคุณทำได้และผมทำได้และถ้าผมทำได้คุณทำได้ you can do it too ผมพูดอยู่แค่2คำนี้ครับ ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรยากง่ายครับพี่น้อง มันมีแต่ เราเลือกที่จะเป็นคนเดิมกับนิสัยเก่า หรือเราเลือกที่จะเป็นคนใหม่ กับตัวตนที่ดีกว่าเดิม มันไม่มีอะไรทำได้หรือไม่ได้ครับ มันมีแต่ท่านเลือกที่จะนั่งวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านอยู่ที่บ้าน หรือท่านจะลุกขึ้นมาตัดสินใจ แล้วออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่กับทัศนียภาพที่สวยงาม เรามีอยู่แค่ชีวิตเดียวอย่าให้ใครมาบอกเราว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้